สวัสดีครับผมพบกับรายการ Kick Away ในเกม Outlast Part ที่ 6 นะครับ แม่ง ทำมาประมาณสัก 5 part แล้วเพิ่งจะพูด
เปล่า
แปว เป็นเสียงเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างจะอาชีพหายแบตหมด
เรียนแบบ
ฐานไม่มีสักก่อนเลย ปัด มาจากไหนวะ นัดรู้ไหมกูเจออะไร กูเจอ Walrider
อร่อยมากเลยเพื่อน
พระเจ้าช่วยฉัน ฉันคิดว่ามันคือ Walrider ใช่ มึงคิดถูกแล้วไหม มันน่ะนะ Walrider ที่กูใฝ่หา เอ้ย ไม่ใช่
ไฟหนีมากกว่า
ทานไปชมทานไปใช้มีให้หน่อยละ เฮ้ยเยสนี่มันสวรรค์พระเจ้าประทาน พระเจ้ายังไม่ทอดทิ้งลูกชาย ขอแค่ศรัทธาในพระเจ้าพระเจ้าก็จะช่วยเหลือคุณเสมอ อาเมน อาเมนนี่ไม่มีผู้ชายนะมีแต่ผู้หญิง
มี
นี่ต้องใส่กูไปจัดการในผู้หญิงตอนเมนมาแน่เลยเลือดเต็มมือเลย
ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยบนหลังคาอย่างนี้รู้สึกปลอดภัยจุงเบยอ่ะ
วอลเลเดียบินจับหัว
ตอนนี้มีทางลง เอ้ยทานเอ้ย คิดถูกจริงๆที่เดินลงไปดู วาย คุณพี่ครับ เส้นทางทรหดมากเลยครับ อุ้ย โอ้ยวิ่ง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  เอาให้ตกลงมาทีนี่จุกเลย กูเฟลนิดเดียวนะ อ๋อย อ๋อจุกจุกเพื่อคอ
เผ็ดพะยะค่ะพวกกี้กินไหมคะ
ไม่เอาจ้ะเพิ่งกินทอดมันเมื่อกี้จ้ะ ตอนนี้ไม่อยากกินอะไรแล้วจ้ะอิ่มจ้ะ ให้น้ำมันทางสู่แสงสว่าง ว้าว
อยู่ข้างหน้าโอ
มันลงข้างล่างใช่ไหม ชิบหายแล้วครับ เกิดอาการเมทันขึ้นแล้วครับ กูยังไม่อยากฟังเมทันตอนนี้เลยครับ
มาไปหาน้ำแดกกัน
ใส่แบตหน่อยไอ้ ช่วงนี้รวยน้องรวย ออกไปซะ ไม่ออกเลยเพื่อ ฉันเห็นผี วายที่ไม่ผีที่นี่ไม่แม่ เชื่อกูสิที่นี่ไม่มีผี ฐานเทินไม่มีอะไรจริงๆอ่ะ ใจร้ายเกินไปมั้งโอ้ย ฮะ ไอ้ฐานเยอะดีจุงเบยอ่ะ ค่อยคุ้มค่าหน่อย เฮ้ยเฮ้ยสิงโซ่
ไม่นะคิดไม่นะ สวัสดีเพื่อนเจอกันอีกแล้ว
ไปไกลๆเลยได้ไหม
เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรออย่าไล่กูสิ
มองไม่เห็นมึงด้วยนะ
เจอกันนะ
เฮ้ย สู่หลังคาอันเวิ้งว้าง แล้วกูก็รอดจากมึงฮ่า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 อีอ้วนมึงขึ้นไม่ได้หรอก
ผม ฟางโซ่มา
ไม่ใช่ละ
ชินแม่งฟางโซ่มา
มึงจะโหดเกินไปละ กูเกลียดข้างนอกมากเลยพูดจากใจจริงเลย คือเส้นทางการไปมันไม่มีชัดเจนอ่ะ ถ้ากูหลงใช่ไหม
เจ็บเพื่อนไง
หน้าแดงแล้วครับ กูจะตายหาเอาครับ มีทางให้กูเป็นสักก้อนไหมครับ
ที่บ้านมีเต็มเลยหาที่ใช้แล้ว
เอามาให้หน่อยดิ ฮะ โอ้ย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 คิด ไปแล้ว โอ้ย ให้กูหนีต่อหรือเปล่าครับ ไม่แล้วนะ โอ้โห รับไม่ได้ อย่าส่งเสียงเร้าหรือได้ไหมฉันกลัว ขอพูดเลยนะว่าส่งเสียงเร้าหรือได้ฉันกลัว โอเคถูกทางละ เข้ามาในข้างในสักที ค่อยดีหน่อยค่อยดีหน่อย
You saw the Walrider, didn't you?
นายอะไรวะนายซอซอนี่คืออะไรวะ
You're beginning to understand, but not yet. Even Abraham had to cast his eyes to the ground. But soon, soon,
ซูน
this way, revelation is at hand.
หาทางขึ้นไปหาล็อกมา Father Marine Yes sir แผนนี้ทำไมเจอแบตเตอรี่เยอะจังเลยอ่ะ ก็ดีนะเจอแบตเตอรี่เยอะๆข้างหน้านั่นไข่วะ มันจะเล่นกูไหมนี่ กูว่ามันได้ปล่อยกูไว้แน่ๆเลยนะ ได้ข่าวว่าหลุดเลย
ใช่เน็ตมันไม่หื่นว่าแม่งเป็นที่ คอม แม่งเป็นหาอะไร แล้วก็พีบีกูโหลดมาแล้วต้องอัปแพทอีกรอบ
กูว่าที่นี้ไม่เอากูไว้แน่ๆเลยนะ
เดี๋ยวกูมาเข้าระบบใหม่แป๊บ
โอ้ย
อ๋อรู้สึกเหมือนบนเว็บมันจะอัพแพท บน Garena จะอัพแพทไม่ได้
ใช่ iPad ไม่ได้ ห้องโง่
พีบีทั้งฮอลเลย
ช่วงนี้เว็บเป็นไร
ออก Garena แล้ว
อย่าเล่าหรือดิเฮ้ย
แล้วเหรอเดี๋ยว ชิบหายอ้าว
ไปแล้วยำกลับมาอีกเหรอ
อืม เดี๋ยว
เย็ดถูกทางด้วย
มันต้องลงแพทเลยเหรอวะ
หากุญแจอีกแล้วครับท่าน กูไม่อยากหากูไม่ไปได้ป่ะ คือกูกลัว กูพูดตรงนี้เลยว่ากูกลัว
Nearly here! You can cross from the upper floors!
ขึ้นไปข้างบนให้ได้นะ คือ Father ครับ ถ้ามึงจะช่วยกูจริงๆมึงช่วยบอกคนในพวกคนไข้พวกที่นี่บอกอย่าให้ฆ่ากูได้ไหมครับ แล้วกูจะขึ้นไปหามึงง่ายกว่านี้เยอะเลยครับ ให้กุญแจ เย้ต้องไปเปิดนี่วะ
แล้วก็อัพแพทเอง แม่งโหลดตั้งแต่17เท่าไหร่วะ เอ๊ะได้เล่นแล้วโอ้โห ความรู้สึกของทอนจะโหลดไม่ได้ โหลดได้แต่ตอน เอาแล้ววะ โหลดโปรแกรมลงมาแล้วตอนแตกไฟล์อ่ะผม
ฮะ
ตอนที่มันแบบโหลดเป็นหน้าของ Garena ขึ้นมาแล้วมันโหลดเหมือนโหลดจากเน็ตมา
ข้ารู้สึกได้ถึงเสียงบางอย่าง
เสียงกูไง
ไม่ใช่เสียงบางอย่างที่มาจากข้างนอก
นอกอะ อ๋อแม่งฟังเพลงอะไรวะ
ไม่ใช่
เปิดทีวีดูดิ
นอกเกมมันนี่เลยเฮีย
เสียงพี่มึงมา
ไม่กล้าเปิดประตูอ่ะ เกิดลูกผู้ชาย
เปิดไปก็เจอห้องน้ำอ่ะ
เกิดลูกผู้ชายยังดีต้องเปิด เรื่องแค่นี้จะกลัวอะไร
ผมไม่ได้เล่นมาหลายวัน ประมาณวันหนึ่ง ประมาณวันกว่าๆกาชาปองบาเลตมาขายอีกแล้วครับท่าน
อีก2อัน ฟัก วันนี้มีที่แอบ
Who's there?
เฮีย
สวัสดีพี่บีคิดถึงจังเลย
เฮีย ชิ้นนี้มันก็จะแดกกู
ฮัลโหล
อ้าวฟิวกลับไปเลยไอ้ฟิว
ทำไม
ที่เล่นเกมอยู่
เกมอะไร
อย่าเข้ามากวนได้ไหม
เกมอะไรไม่รู้
เอาลาด
สามอันละสามอันละสามอันละ
กลับไปก่อนไปเดี๋ยวตามไป สักพัก
Motherfucker โอ้ยเหี้ยวิ่งด้วยวิ่งด้วยไม่ได้เดิน ชิบหายละชิบหายละ พี่ครับตรงนี้พี่ที่อยู่พี่อย่ามายุ่ง ชิบหาย ลงทางไปอะค่ะ ทางไหนวะ แบตเตอรี่จะหมดแล้วจ้ะ
ตัวละครพีวีกูยากจน
ตัน
โอ้ย
ใครมาอีกแล้วครับ
อ่ะ
ว่าแม่งอยู่ที่พื้นสัน อย่าบอกนะอีคิด
กูกัดเล็บอยู่
อย่า เรายังไม่อยากเจอนายตอนนี้
เดี๋ยวค่อยเจอพรุ่งนี้ใช่ไหม
ค่อยเจอพรุ่งนี้ดีกว่าเดี๋ยวกูไปรับเอง
ไปรับเอง <laughs>
ทางแม่งตัน ทางแม่งโออิชิเลย โอ้แบตเหลือก็สุดท้ายครับ
โอ้ลืมโหลดอิงอ่ะ เดี๋ยว แม่งสับไวหมด สับไวหมด เปล่ายังไม่ได้เปิด โอ้ย
เอาเหี้ย สองทีตายห่าเลย ว่าจะไม่ตายอะนะ
อุ้ย เชี่ยไม่ง อ๋อมันออกมาทางซ้าย
เฮ้ยเมื่อกี้กูเฟล ครับปิด ไอ้เหี้ยนี่แม่งตาม โรคจิตอีดอก โอ้ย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  follow the blood ตามเลือดไป เมื่อกู follow the blood หลายรอบละ เกือบไปแล้วเกือบพลาดฐานไปแล้ว มันต้องมีอะไรสักอย่างให้มั่งดิไม่มีจริงๆอ่ะ โอ้โห อยู่ข้างบนนี่กูอยู่ข้างบนนี่
อุ้ย อยู่ข้างบนจริงด้วยเหรอแม่งยิงตายหาเลย
เอาชิบหายแล้วตก อุ้ยอุ้ยไว้เด้อไว้เด้อ
เชี่ยแม่งเดิน อุ้ย คันตูดพอดีเลยฮะ
โอ้ย ขวัญหายขี้กระเจิงเลยกู
โอ้ย โอ้ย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 
วอลเดอร์มาทีขี้กระเจิงเลย
ไม่มีสับ ไม่มีสับไวแม่งอย่างอืดเลย
ทำไมกูไม่เคยจะเดินดีเลยวะ ทำไมต้องมีตัวอะไรสักอย่างมาคอยขัดขวางการเดินทางตลอด
โอ้
เนาะแต่ถ้าเกิดมันเดินง่ายๆก็ไม่ใช่เอาลาดหรอกนะ
ใช่เพื่อน
ที่แอบบานเลย อู้ วอลไรเดอร์ประจำเลย
โอ้โหฝั่งกูแม่งออกเหลือ3 คนก็ดีแล้วไม่มีตัวแจก
ลายอ๋ออยากได้ลายอ่ะเผอิญว่าไม่เล่นนานแล้วนะครับ เลยไม่มีให้ ขอโทษด้วย เล่นมุกเองกันตบมุกเองอ่ะตุ้ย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  เนาะไม่รู้เหี้ยอะไร พี่ครับกูขอโทษ กูแม่ง
เป็นลม
พลาดละ
ไว้นี่แหละ ไว้ได้ โอ้ย แม่งโดนอัดข้าง โอ้10 วิอีก4 ตัวน่าจะทัน
เอีย
จ้า
ทำไมต้องเดินแบบประกบข้างด้วยแล้วเพื่อน โอ้โหฐานมันก็จะหมด เฮ้ย โอ้ เอากล้อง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  โอ้เกือบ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  โดนแดกตับนะมึง โอเคงั้นตัดภาพตรงนี้นะครับ